สวัสดีค่ะ โครเชต์ by ออมสินนะคะ คลิปนี้จะเป็น อี พี สองนะคะ จะพาเพื่อนๆทำลงมาหาอกนะคะ ทำ ทำช่วงตัวตรงนี้นะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ เราทำได้ตาม ต้องการละ เราเราทำแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำด้านหลัง ด้านหลังคือฝั่งนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำฝั่งนี้เพื่อจะมาเชื่อมต่อ อย่างนี้นะคะ เราจะมาทำด้านหลัง ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาทำนะคะ เราจะทำ แล้วจะพาทำหน้าต่ำหลังสูงนะคะ จะมาเชื่อมกับ ตัวนี้นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มเลยนะคะ ที่ จะ แนะนำนิด แนะนำนิดนึงนะคะ เวลาที่เราจะทำหลักตรงนี้ หลักโป่ง ลายโป่งตรงนี้นะ เราจะกลับ ด้านผิดออกมาทำนะคะ เพราะว่าพอเราพลิกกลับ พอเราพลิก เราทำมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วเราพลิกกลับ มันก็จะมาเป็น เป็นตัวนี้นะคะ ถ้าเราทำตรงนี้ไปเลย ทำ ทำ ทำด้านถูกไปเลย พอถึงตอนที่เราพลิกกลับ พลิกกลับมาอย่างนี้ มา มา มาขึ้นตัว เอ่อ สามเหลี่ยมตัวนี้นะ มันจะเป็นลายผิด นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจาก เริ่ม ด้านผิดนะคะ เริ่มเลยนะคะ เราก็เกี่ยวไหมก่อนนะ เสร็จแล้ว ปักลงไปตรงจุดที่เรามาร์กไว้นะคะ อย่างนี้ แล้วก็ขึ้นโซ่สาม แล้วก็ปักลงในช่องเดิม พันหัวเข็มปักลงช่องเดิมนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ลงอีกสองหลักในช่องเดิม อย่างนี้ เสร็จแล้ว โซ่สาม โซ่สาม นับไปห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลง หนึ่งหลัก ด้านด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงอีกหนึ่งครั้งในหลักเดิม แล้วก็โซ่สาม นับไปห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงหนึ่งหลัก หนึ่งหลักนะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็นับไปห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่สอง ลง ลงซ้ำในหลักเดิม แล้วโซ่ โซ่สาม ลายมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ นับไปห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลง ลายจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเป็น ตัวแยกลายนะคะ มันก็จะมาอย่างนี้หนึ่งคู่แล้วก็หนึ่งหลักหนึ่งคู่หนึ่งหลักจะไปอย่างนี้เรื่อยๆ จนถึงจุดที่เรามาร์กไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้เนาะ ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงตรงที่เรามาร์กไว้แล้วนะ เราก็จะทำ ตรงนี้ทำขอบตรงนี้นะ เหมือนเดิมค่ะ ลงไป เป็นคู่อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วเราจะพลิกงานกลับนะคะ ทำเป็นกลับไปกลับมานะ แล้วก็โซ่สาม โซ่สามนะคะ แล้วก็ มาลงในช่องนี้เลย มันจะได้เป็นคู่อย่างนี้นะ แล้วก็โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วก็ลงอีกสอง ทีนี้ โซ่สาม โซ่สาม ลงตรงนี้ เราจะทำสามเหลี่ยมนะคะ พันหัวเข็มลงในช่องนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สอง แล้วก็ลงในช่องเดิม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็ลงตรงนี้ เอ็กลงไป โซ่สอง แล้วข้ามมาลงตรงนี้ แล้วก็มาลงเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้เหมือนเหมือนลายนี้นะคะ สี่ เราก็จะทำไปอย่างนี้จน จนสุดแถวนะคะ จนจบแถวของเรา แล้วเราก็จะ ทำลายโป่งตัวนี้ มันจะวกกลับไปกลับมานะคะ เพื่อนๆ แต่มันจะมาเพิ่ม เพิ่มตรงนี้ออกไป เป็น เป็นแถวละ ข้างละหนึ่ง หนึ่งลายนะคะ อันนี้ได้สี่แล้วก็โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ลงตรงนี้ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ลง ข้ามมาลงช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็จะทำ ทำอย่างนี้ไปจน จนจบ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้นะคะ